สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมารีวิว cushion CLIO นะคะ เพราะว่าแจฮยอนของเราได้เป็นพรีเซนเตอร์ของ CLIO นั่นเอง ดีใจมาก ก็เลยรีบให้คนไปหิ้วจากเกาหลีมา เพราะว่าอยากเป็นคนไทยคนแรกที่ได้ใช้อะ get feel ปะเออวันนี้เราก็เลยจะมารีวิว cushion ของ CLIO นะคะ ที่เราซื้อมาก็จะเป็นอันนี้เลยนะคะ จะได้เป็นตัวตลับ cushion แล้วก็ได้เป็นแป้งนี่ แล้วก็สีที่เราใช้ก็จะเป็นสีเบอร์ที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะทุกคน packaging แบบน่ารักมาก อันนี้ก็คือแบบหรูหราหมาเห่ามาก จะเป็นยังไงไปดูกัน ข้างในก็จะมีนี่เลยก็คือเป็นตัว cushion เนาะอย่างที่เราบอก คือดูแพงมาก ดูหรูมาก แบบดูคุณหนูอะสุดๆ แล้วก็มีตัวนี้เป็นตัวแป้งนะคะ เขาจะเขียนว่า CLIO Light Setting Powder นี่ ก็จะเป็นให้มาด้วย แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นตัวนี้ ก็คือเป็นตัว refill นะคะ ในอันนี้เราขออนุญาตไม่แกะเนาะ เพราะว่ามันยังไม่หมดอะเออ เราอยากให้มันเก็บแบบอยู่อย่างนี้ละกันเนาะ ก็จากที่ดูคร่าวๆก็คือ มันน่าจะได้แบบเป็นพับมาด้วย เขียนว่า CLIO แล้วก็เป็นตัว refill ให้เติม ซึ่งแบบเป็นเซตนี้ทั้งหมดนะคะ เราก็เสียเงินไปตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ เจ็ดร้อยกว่าบาทได้ทั้งหมดนี้เลย จะบอกว่าคุ้มมากๆ ใครยังไม่มีก็คือไปตามด่วนๆ คือคุ้มมากราคานี้ได้ทั้งแบบตัว refill ได้ cushion ได้แป้ง คือคุ้มมาทุกคนไปซื้อเดี๋ยวนี้เลย คือเราอะว่าตัวเองอะเป็นคนที่ขาวประมาณนึงถึงจะแบบไม่ได้ขาวมากใช่ปะ ตอนแรกอะเราคิดว่าแจฮยอนใช้สี สิบเก้า แต่กลายเป็นว่าแจฮยอนใช้สี ยี่สิบเอ็ด ซี ค่ะ เราก็เลยแบบเฮ้ยเอาไงดีวะ แบบไม่กล้าใช้เหมือนแจยอนนึกออกปะ เพราะว่าเคยเจอตัวจริงแจยอนไงตอนไปคอนอะก็คือแบบแจยอนขาวออร่ามาก แล้วนี่ก็ไม่ได้ขาวแบบขนาดนั้น get ปะ ตอนแรกเราก็เลยสั่งเป็น ยี่สิบสาม เอ็น นะคะ แต่ว่าพอไปดูที่แบบร้านที่เราไปพีมา เขามาลงแบบเปรียบเทียบสี ส่วนตัวเรารู้สึกว่า ยี่สิบสาม มันแบบออกเหลืองอะคือเหลืองมาก คือเราเป็นคนผิวขาวเหลืองใช่ปะ แต่อันนั้นอะเรารู้สึกมันเหลืองไปอะเราก็เลย เออ เอาวะ ไหนๆก็ มัน มันเหลืองอะทุกคน เรากลัวเราใช้ไม่ได้แล้วหน้ามันเหลือง คือจากเหลืองอยู่แล้วกลายเป็นเหลืองกว่าเดิมนึกออกไหม เราก็เลยแบบว่าโอเคงั้นขอเปลี่ยนเป็น ยี่สิบเอ็ด เอ็น ละกันนะคะ ก็เลยได้มาเป็นน้องคนนี้นั่นเอง เป็นสีเบอร์ ยี่สิบเอ็ด นี่ สีเบอร์ ยี่สิบเอ็ด เอ็น ส่วนถ้าใครอยากใช้แบบแจฮยอนหรือว่าเป็นคนที่มีผิวสีแบบผิวขาวชมพูก็ใช้เป็น ยี่สิบเอ็ด ซี ได้นะคะ อย่างเช่นหน้าที่เรากำลัง on air ให้ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นหน้าที่มาจากการใช้ cushion ของ Clio นะคะทุกคน อันนี้แบบแอบไปใช้มาแล้ว เราก็ออกไปข้างนอกมาแล้ว อันนี้ออกไปเรียนมา มันก็ประมาณนี้ได้อยู่ไหม ได้ไหม แต่ส่วนตัวชอบนะ คือเราอะอยากให้การรีวิวที่มาจากช่องเราอะเป็นการรีวิวที่มาจากการใช้งานของเราจริงๆทุกอันเว้ยทุกคนเราก็เลยแบบว่าไปลองใช้มาให้ก่อนที่จะมาอัดคลิปนี้แล้ว เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีความแบบ เขินเขินนิดนึงนะทุกคนเพราะว่าเราไปใช้มาแล้วอะดูดิ พับสกปรกมาก แล้วก็อันนี้แอบเก็บไว้ให้ทุกคนก็คือเรายังไม่ได้ ลอกตัวกระจกออกนะคะ เดี๋ยวเรานี่ แล้วเราก็จะมาลอกกันเลย มาทุกคนเริ่มเริ่มวิธีก็คือเปิดอันนี้ออกใช่ไหม แล้วเราก็กด แบบว่าแทบแทบอะแทบแทบ อันนี้แบบไม่มั่นใจเหมือนกันนะ เพราะว่าอย่างที่เราบอกไปอะเราไม่ค่อยใช้ cushion อะทุกคน อันนี้แทบจะเป็นแบบ cushion ตลับแรกๆของเราเลยก็ว่าได้ เดี๋ยวเราลงฝั่งนี้นะ นี่เราก็เห็นไหม ขาวปะ นี่แค่จุดเดียวนะเนี่ยดูดิ คือบอกแล้ว Clio แบบขาวมาก ขาวอะไรขนาดนี้ก็ไม่รู้ แต่ส่วนตัวเราชอบนะ แบบ สีมันเข้ากับผิวเราด้วยมั้ง ต่อให้มันจะขาวก็ตามอะ แล้วก็ tap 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 ไปเรื่อยๆ อืม อืม ลองไหม ลองแบบอย่างเงี้ยให้ดูอะ ดูดิ ขาวมาก ถึงบอกว่าแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่ขาวสุดๆเลยทุกคน ลงหน้าผากด้วย เนี่ย หน้าผากยิ่งชัด เห็นปะ ขาวมาก เราเกลี่ยๆก่อน ใครที่ชอบแบบใช้ cushion ที่มันขาวกว่าตัวเองอะไรเงี้ย คิดว่าน่าจะชอบนะ อืม เสร็จเรียบร้อยละ ทุกคนดูออกปะ <laughs> ว่าฝั่งไหนมันคือทา ฝั่งไหนมันคือไม่ทา จะเห็นว่าฝั่งที่ทา หน้ามันจะมีความแบบ bright ออกมา กระจ่างใสออกมา ขาวออกมาแบบมาก แต่ข้างที่มันไม่ได้ทา มันจะไม่ขาวแบบขนาดนั้นอะอะ เปรียบเทียบดูใกล้ๆ แล้วก็เห็นปะรอยอะที่เราบอกอะ ตรงเนี้ยบริเวณตรงเนี้ยมันแบบแทบจะหายไปเลย แต่แบบตรงเนี้ย ที่มันเป็นรอยแบบที่มีความใหญ่ ความชัด ความดำแบบเป็นรอยดำจากการที่เรา กดสิวบีบสิวอะมันก็ยังอยู่แบบไม่ได้หายไปแบบกลบได้มิดอะไรเงี้ย แต่อย่างบริเวณคางเงี้ยที่มันแบบว่ามีรอยเหมือนกันแต่รอยมันเล็กกว่า มันก็หายไปอยู่นะ เออ เลิศ แล้วก็ เนื้อสัมผัสที่แบบ กดๆอะไรเงี้ย ก็คือ ไม่หนักหน้าเลยทุกคน เบามาก แล้วก็เกลี่ยง่ายมาก เกลี่ยง่ายแบบสุดๆเลยอะคือถ้าใครแบบไม่เคยใช้ cushion แบบเรา หรือว่าแบบ ใช้ cushion ไม่เป็น ใช้รองพื้นไม่เป็นอะไรเงี้ย สามารถใช้ได้ มันใช้ได้ง่ายมากๆ แล้วก็เวลาที่เราแบบกดใช้ใช่ปะ มันกดนิดเดียวมันก็ติดแล้วอะอย่างเงี้ย เราก็กดแค่แบบ สองจึกอย่างงี้มา แล้วก็มาแบบอย่างเงี้ย มันก็ติดมาให้แล้ว เดี๋ยวลง อันนี้ลงแบบทั้งหน้าเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันไม่เท่ากัน แล้วก็กระจก กระจกดูง่าย กระจกทำมาแล้วว่าทำมาก็ใหญ่ประมาณนึงเหมือนกันนะ แบบเห็นทั้งหน้า มันสามารถแบบเอาไปข้างนอกได้อะ นี่ เรียบร้อยแล้วทุกคน ขอเช็คก่อน เรียบร้อยแล้วทุกคน นี่ก็เป็นหน้าที่เราลง cushion เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็สำหรับเราที่เป็นคนหน้ามันนะคะ มันก็จะไม่จบเพียงเท่านี้ เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะออกไปได้ เพราะว่าตรงเนี้ยมันก็จะมันนะทุกคนนึกออกไหมแต่ว่าถ้าใครแบบไม่ได้หน้ามันหน้าแห้งอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถใช้ cushion ตัวเดียวออกไปได้เลย ก็แต่งหน้าต่อได้ แต่เราจะมาใช้นี่ตัวนี้ด้วย เป็น Clio ที่แบบเป็นแป้งที่เขาให้มาในเซ็ต แป้งมันก็จะแบบ ไม่ได้ออกสีอะนึกออกไหมทุกคนดูดิ เนี่ยเออ มันก็ไม่ได้ออกสีอะไร ขออนุญาตใช้ฟองน้ำอันเดียวกันกับ ที่ใช้ cushion แล้วกันเนาะทุกคนเพราะว่ามันไม่ได้ให้อะไรมา นี่แล้วก็ แล้วก็มา tap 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 ก็ได้ ปัดปัดแล้วก็ tap อันนี้ไม่รู้ว่าใช้ถูกวิธีไหม แต่ว่าถ้าให้แนะนำก็คือ ไปซื้อพัฟมาเพิ่มก็ได้นะทุกคน แต่แป้งเขาก็ดีอยู่นะ แบบพอใช้แล้วมันแบบเออ คุมมันอยู่ คุมมันได้ดีเลยแหละแป้งอะแต่เสียดายแบบ เขาไม่มีพัฟมาให้อะเขามีพัฟมาให้แค่อันนี้อะ อืม อย่าลืมทาคอ เรียบร้อยไง เรียบร้อยแล้วทุกคน รีวิวที่ใช้งานมานะคะ ก็คืออันดับแรกเราต้องบอกก่อนเลยว่าเราเป็นคนที่ไม่ค่อยใช้ cushion หรือว่าไม่ใช้เลย แล้วก็รองพื้นไม่ใช้เลย ปกติก็คือใช้แค่แบบคอนซีลเลอร์แล้วก็ลงแป้ง ซึ่ง Clio ก็จะเป็น cushion ตัวหนึ่งที่เราเพิ่งได้ลองนะปีนี้เลย คือที่ผ่านมาไม่ใช่ไม่เคยใช้ cushion นะทุกคน คือเคยใช้แต่ว่าคือในความรู้สึกเราอะเราเคยใช้มาแล้วหน้ามันหยืออะคือเราเป็นคนขี้ร้อนแล้วเหงื่อออกเยอะเวลาออกไปข้างนอกเงี้ยพอเราตบ cushion ใช่ปะมันจะเป็นคราบแล้วมันก็จะหยือมันแบบคือมันหนักหน้าไปหมดเลยเว้ยทุกคนเราก็เลยเหมือนไม่ค่อยประทับใจกับ cushion แต่ว่าพอมาเนี้ยแจฮยอนเป็นพรีเซนเตอร์ทั้งทีอะเราก็ต้องซื้อนึกออกปะคือเราอยากสนับสนุนแจฮยอนไงก็เลยแบบว่าโอเคงั้น เราซื้อแล้วก็ลองเปิดใจกับ cushion ดู ก็เลยเอออะ pre-order มา ปรากฏว่าพอใช้อะอย่างที่เราบอกไปตอนแรก คือด้วยความที่ Clio มันเป็นแบรนด์ cushion ที่ขาวมาก เราก็กังวลมากว่าหน้ามันจะลอยไหม มันจะหยือไหม มันจะแบบ มันหรือหนักหน้าอะไรอย่างงี้ไหมใช่ปะ แต่ว่าพอใช้อะทุกคนมันดีมากนี่แหละ cushion ที่ฉันตามหา มันไม่หยือมันไม่หนักหน้า คือมันเบามาก แตะ tap ไปนิดเดียวคือแบบ ได้ผลมากอะคือมันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะหน้าเราดูแบบมีอะไรมากยิ่งขึ้น มันดูมีความแบบเป็นพี่สาวเกาหลีอะทุกคน เบลอรูขุมขนได้ดีมาก แต่ว่าก็ต้องบอกว่ามันเป็น cushion ที่ยังไม่ได้ปกปิดขนาดนั้น อย่างเงี้ย หน้าเราจะเห็นปะว่าเราแบบมีรอยสิวใช่ไหมตรงนี้ แล้วก็เป็นบริเวณคางเนาะ แต่ว่าเนี้ยมันก็ยังดูแบบมีรอยอยู่อะเออ แต่ว่าบริเวณคางเนี้ยมันก็ไม่มีแล้ว แล้วก็ใต้ตาอะไรเงี้ยก็คือแบบ ไม่มีเลย ซึ่งถ้าให้ระดับความปกปิดใช่ป่ะจากแบบเต็ม ห้า ดาวนะ เราก็ให้สักประมาณ สาม ละกัน ส่วนเรื่องคุมมันเรารู้สึกว่ามันไม่ได้คุมมันขนาดนั้น คือส่วนตัวเราออกไปใช้ชีวิตข้างนอกหรืออะไรเงี้ย มันก็ยังมีความมันบ้าง เราก็อาจจะต้องแบบพกแป้งออกไปซับบ้าง หรือแบบพกกระดาษซับมันอย่างเงี้ยออกไปซับข้างนอกบ้าง อืม แต่ก็อาจจะเป็นเฉพาะคน เพราะว่าอย่างที่บอกเราเป็นคนขี้ร้อน แล้วก็แบบหน้ามันมันก็อาจจะไม่เหมือนคนอื่นอะนึกออกไหม อีกหนึ่งสิ่งที่รู้สึกเซอร์ไพรส์มากกับ cushion ตัวนี้เลยก็คือว่ามันไม่หนักหน้าเลยอะทุกคน คือทาไปแบบเหมือนทาแป้งอะเหมือนแบบไม่ใช่ cushion อะคือเราแบบไม่ค่อยชอบ cushion ใช่ปะแต่ตัวเนี้ยทำให้เราแบบเปิดใจกับ cushion มากขึ้นอะคือมันดีจริงๆอันนี้แบบ ดีมากอะเออชอบชอบเลยแล้วผิวคือสวยมาก ชอบ ยิ่งเวลาแบบออกแดดอะไรอย่างเงี้ยคือแทบจะไม่ต้องใช้เหมยตัวทุกคนนึกออกปะคือเกิดมาหน้าฉันก็เป็นอย่างนี้แล้ว เราอยากให้ทุกคนได้ลองใช้ cushion ตัวนี้จริงๆนะทุกคนคือส่วนตัวเราแบบชอบมากคือแบบแทบจะไม่มีอะไรไม่ชอบเลยมีแค่ติอย่างเดียวเลยก็คือรู้สึกว่ามันแบบไม่ได้ปกปิดขนาดนั้นอะไรอย่างงี้เออก็อยากให้ทุกคนแบบได้ลองใช้แต่ว่าถ้าให้เราแนะนำคือรอมันเข้าช็อปที่ไทยก่อนนะทุกคนเพราะว่ามันขาวมากเราก็ไม่อยากให้แบบทุกคนเสียตังค์ฟรีอะ get feel ไหมแบบอยากให้ได้แล้วก็เอาไปใช้แล้วก็แบบเออไม่ได้หน้าลอยหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยคือให้มันเข้ากับสีผิวเราให้ได้มากที่สุด เพราะฉะนั้นก็อดใจรอแล้วก็รอน้องเข้าไทยนะคะทุกคนหรือว่าถ้าใครแบบรีบหรือว่ามีสีผิวประมาณเราอะไรเงี้ยก็ซื้อเบอร์ ยี่สิบเอ็ด เอ็น ได้เลย คือจริงๆมันดีมากจริงๆ